นี่
คงได้นะ
โอ้โหกลิ่นสุดยอดครับ
เองคงที
นี่ครับ นี่ นี่ เนี่ยดูคนเมานะ แล้วก็หาคิ้วหน่อย หาคิ้วเนี่ย จมูก แล้วคิ้ว นี่ มึงเนี่ย ฮะเป็นไง คออ่อนอ่ะดู ดูกะปิเต็มหมด เสร็จกูแล้วไอ้นะ นี่ ฮะ มึงจะชงนี่ไหวมัด
พี่พูดงั้นผมมี
ฝาไหนฝา
คนผิดเลยเนี่ย
ฝาไหน ฝาเอาไปยัง
เอาแล้ว
เหม็นชิบหายแล้วมันไปปี ปาก นิบ นี่ครับกะปิ โดยแท้ครับ ตากุ้งยิงครับ นี่ครับผมนี่ครับตัวชง มึงปิดฝาไอ้บ้านโอ้โหเหม็นชิบหาย
พักร้อนสองวัน
<laughs>